Good morning ค่ะทุกคน Zanita in Chiangmai day 4แล้วค่ะ เราเพิ่งไปส่งสาวๆนะคะที่สนามบินเชียงใหม่กลับขอนแก่นกัน flight มัน 7:30 มั้งก็ออกจากเนี้ยแต่ 5:30นะคะ ไปกลับก็เกือบครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็6 โมงแล้วค่ะ เราก็กลับมาถึงห้องพัก ยังง่วงนิดหน่อยนะก็ว่าจะนอนต่อค่ะ แล้วก็ค่อยคิด plan ต่อไปว่าจะทำอะไร ตอนนี้ก็คือง่วงมากๆเลยค่ะ หน้าก็สดมาก ก็เลยยังไม่ถอดแมสแล้วกันนะคะ สิวขึ้นเยอะด้วยเกรงใจทุกคนค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วมาดูก่อนวันนี้จะทำอะไรบ้าง อาจจะเป็นแค่สั้นๆนะ ว่าเราต้องไปเชียงใหม่ เอ้ยไม่ใช่ต้องไปสนามบิน ก่อนบ่าย 2ค่ะ ว่าต้องคืนรถเราก็ไม่รู้ว่าต้องไปคืนที่ไหนอะไรยังไงด้วย ต้องเผื่อเวลาด้วย แล้วก็บ่าย 2ต้องไปหาที่นั่งให้พร้อมนะคะ เรามีเรียนกัน แล้วก็5 โมงค่ะ ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพค่ะ ก่อนจะไปขอบอกก่อนว่า ที่จริงเราแบบว่าถ่ายอัดคลิปหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มันแบบโฟกัสเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะจนกระทั่งต้องมาแบบพื้นหลังสีขาวอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจว่าวันนี้ถ่ายคลิปออกมาจะเป็นยังไงจะแบบโฟกัสไปเรื่อยๆหรือเปล่าโอ้ต้องทำยังไงบ้างมีใครรู้บ้างไหมเนี่ยพอเปลี่ยนใช่ไหมก็นี่โฟกัสแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ชัดเบอร์ชัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ ต้องทำยังไงแบบกดให้มันโฟกัสแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่รู้ทำไง แต่ตอนนี้นอนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเมย์ตื่นแล้วนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแอบเลยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะลงไปกินข้าวประมาณ9 โมงอันนี้10 โมงแล้วนะคะ ลงมาถึงห้องอาหารแล้วค่ะ ก็มีอาหาร 5 อย่างเป็นอาหารเช้าให้เราเลือกนะคะ เมื่อวานนี้เราเลือกข้าวผัดมันถ้าจะไม่ผิด แต่ว่ายังไม่ได้กินเลย ตัวเนี้ยสั่งข้าวต้มค่ะแต่ระหว่างที่รอข้าวต้มไก่นะคะ ก็มีพวกซีเรียลสลัดผลไม้ แล้วก็พวกขนมปังปิ้งง่ายๆนะคะ ให้กินที่เอามาก็คือขนมปังปิ้งชอบมากเลยอะชอบความไหม้แต่ว่าไม่ใช่เนย ไม่ใช่นมข้นทาครีมสลัดค่ะเป็นคนชอบกินขนมปังปิ้งครีมสลัด กับ ซีเรียลชอบกินซีเรียลมากแต่ว่ากินนมไม่ได้นะคะสิวขึ้นเต็มเลย ไม่เป็นไรวันนี้คือการกินนมมาสุดท้ายก่อนที่จะไปแบบรีทุกอย่างนะคะ ได้ข้าวต้มไก่แล้วค่ะ ร้อนๆเลย โอ้ได้ไข่ด้วย ทำไมไม่โฟกัสเจนอ่ะโฟกัสประตูทำไมโฟกัสเจน สั่งได้ด้วยเหรอ ก็ ร้อนค่ะกำลังลังเลว่าจะไปกิน จากซีเรียลมากินรออีกจานดีไหมเรา <laughs> รอมันแบบเย็นแต่ว่า กินอย่างอื่นดีกว่าเนาะ save แคลอรี่ save แบบพื้นที่ ในกระเพาะของเราเอาไว้แล้วไปกินอย่างอื่น
ไม่ก็ไม่ย้ายห้องไปนอนอีกห้องอาจจะหลับ
ชิมนิดนึงแล้วกันนี่แอบปรุงใส่พริกเพิ่มนะคะ จริงชอบกินข้าวต้มใส่ขิงอะแต่ว่า ขิงชอบมากับข้าวต้มปลาใช่ไหมเจไม่ชอบกินข้าวต้มปลาเท่าไหร่ เอาจริงเจไม่ชอบกินปลา เสร็จแล้วนี่ห้องกินข้าวเราอยู่นี่แหละ <laughs> ว่าจะไปนวดค่ะ แต่ว่าร้านนวดที่เจนเล็งเอาไว้อ่ะเขาเปิดตอน 11 โมง มันอยู่นิมมานค่ะ ซอย 7 ตอนนี้เจน อยู่ซอย 13 ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรมอะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ 10 โมงครึ่งค่ะ ร้านเปิด 11 โมงก็เลย จะไปหากาแฟกินดีกว่า แล้วจะไปถ่ายรูปส่งให้คนเขาดูด้วยว่า อยากให้มาด้วยค่ะ <laughs> ออนไปแล้วหนึ่งอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปร้านแถวๆนี้ ไม่รู้ว่าเขาเปิดวันนี้ไหมนะ ร้านหมู เป็นแบบมีขายโดนัทขายกาแฟค่ะ ตั้งใจจะมากับคุณเขาแหละก็นะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไปชิมก่อนก็ได้นะอร่อย จะพาคุณเข้ามา แต่อร่อยเจนกับอร่อยของคุณเขาก็ไม่เหมือนกัน ค่ะ อร่อยของเจนคือ ถ้าเป็นกาแฟนะ ต้องไม่เค็มมากแล้วก็หวาน แต่ว่าของคุณเขาคือต้อง หวานน้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะมาทางนี้มั้งค่ะ วันนี้ก็เก็บของจริงๆก็เก็บของแล้ว แล้วก็เก็บไม้ ต่อกล้องไปด้วย <laughs> ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ถ่ายเยอะอะไร ปรากฏว่าตอนนี้ก็เมื่อยแล้วนะคะ มีแล้วไม่ใช้ซื้อมาทำไม <laughs> เดินไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้มาผิดทางอะนะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ที่ยังจะมาผิด แต่มันเห็นร้านคนเยอะๆแล้ว อย่าดูถูกตัวเองไป บอกแล้วว่าเชื่อใจเจนได้ ถึงแล้วค่ะ ร้านหมู สั่งแล้ว นี่จะลองสั่ง dirty ให้เขาทำหวานๆให้ค่ะ ปกติเจนไม่ค่อยกิน dirty เพราะว่ามันชอบขมจะสั่ง dirty หวานๆ แล้วก็ กินโดนัทด้วยค่ะ เป็น โดนัทสตรอเบอรี่ shortcake เข้าไปกัน น้องเขาทำเร็วมากเลย น่าจะเป็นน้องแหละเจ้าของร้านแบบดูเด็กมาก ก็ มาค่ะเพิ่ง หมุนโลโก้ร้านก่อน วู มือใหม่หัดกินเจอซี่ คือคาดหวังว่ามันจะหวานอะแต่แบบว่า มันไม่ได้ขมนะ มันหอมมากเลย มาลองกินโดนัทก่อนนะคะ คือมันไม่ร้อน แต่มันอร่อยแบบครีมไม่ได้แบบว่า ติดคอติดปากอะไรเงี้ย สตรอเบอรี่ก็แบบดึงดังอร่อยค่ะ แป้งโดนัทคือดี ก็เดี๋ยวรีบกินเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปร้านนวดนะคะ Oasis Spa นิมมานซอย 7 ซึ่งเปิด 11 โมงต้องรีบไปนะคะเพราะว่า เราก็ต้องกลับโรงแรมมา check out วันนี้ขอเขาเดี๋ยวจะ check out late นะคะเขาให้ถึงบ่ายโมง
แดดออกแล้ว ได้ดีใจไหม ไม่นะสำหรับวันนี้ที่ไม่ได้น่าจะได้ถ่ายรูปเพราะไม่มีช่างภาพมือดีทั้งสองคนนะคะ คือสาวๆสองคนคือถ่ายภาพดีแล้วก็เก่งมากเลยนะคะ คือแบบหรือว่าเจนกากวะ <laughs> คือเจนก็ถ่ายรูปไม่ค่อยดีนะ แต่แบบคาดหวังรูปที่ดีจากแฟน แต่มากับเพื่อนก็ดีมากๆเลย เพื่อนคือแบบดี เป็นเพื่อนแบบศีลเสมอกันนะ ชอบแบบว่าอะไรเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันอยากไปที่คล้ายกัน ความชอบก็เหมือนกัน ประเด็น สำคัญคือเพื่อนถ่ายรูปสวยมาก <laughs> ก็ ระหว่างที่พูดไปคือเราก็จะเดินไปที่ นิมมานซอย 7ที่เราพูดไปอยู่ เรื่อยๆนะคะ ที่พูดอยู่เรื่อยๆตลอดก็คือเป็นการเตือนตัวเองค่ะไม่งั้นเจนจะลืมว่าเจนต้อง ไปซอยที่เท่าไหร่นะคะ พูดไปเดินไปก็จะเป็นเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยความแบบ มอไซค์เชียงใหม่คือไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ถึงแล้วนิมมานซอย 7ร้านก็ ไม่ได้อยู่ไกลจาก การเดินของเรามากนัก ถึงแล้วนี่ร้านแดงๆนี่แหละ ค่ะ Oasis Spa มีหลายสาขานะ แต่สาขาเดียวที่เราเคยมาคือสาขาเชียงใหม่ค่ะ ก็คิดจะไปแบบพวกกรุงเทพอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ไปดูสาขาที่อยู่ดูรูปนะสาขาที่อยู่ภูเก็ตคือแบบ เฮ้ยมันสวยมากคือไม่ได้แค่นวดอะซื้อบรรยากาศด้วยเลย เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ หวังว่าเขาจะเปิดแล้วนะ 11 โมงตรง ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดค่ะ เพราะว่า เราจะ นวดน้ำมันนะคะ เป็นการนวดแบบครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเพื่อนสาวเคยบอกว่านวดน้ำมันมันสบายมากเลยนะ แล้วก็ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยขับรถขึ้นดอยแล้วมันแบบปวด มาก <laughs> ปวดหลังมาก มันเกร็งอะค่ะ ก็มาเนี่ยนวดนะคะ ชั่วโมงนึงนะคะ 1,200 มาพอดีกับที่มีช่วงโปรค่ะ ลด 20% ก็ลดปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ เหลือ 1,080 บาท บวกกับแวตกับ service charge เนาะ ก็เป็นแบบ 1,200 เศษๆแต่ว่าใช้เราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ เหลือ 762.70 บาท โอเค ไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณหมอเขารอนานนะคะ
One hour later.
เอาละค่ะ นวดเสร็จแล้วค่ะ สบายตัวมากเลยนะ ก็ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นวดน้ำมันก็เลยอาบน้ำด้วย ทั้งที่เพิ่งอาบน้ำก่อนออกมาอาบน้ำกินข้าว กินขนม นวดแล้วก็อาบน้ำอีกรอบค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเลทมากแล้วนะ ต้องรีบกลับไปโรงแรมค่ะ เพราะว่า สิบอะไรล่ะ เที่ยง 45แล้วนะคะ เราต้องไปเช็คเอาท์ก่อน บ่ายโมงค่ะก็ นวดเสร็จแล้วจ้า แบบเสร็จจริงๆอ่ะ ออกมาจากร้านนวดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตอนแรกก็ลังเลนะคะ ว่าจะนวดอะไร เพราะที่เคยนวดก็มีแค่เท้าใช่ไหม กับนวดไทยแบบคอบ่าไหล่อะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าอยากลองอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างนะคะ ก็ เดินเลย ก็เลยว่าจะลองแบบ นวดประคบ เพราะว่า เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ เห็นญาตินะคะ นวดคุณป้าเขานวดเขารู้สึกว่าสมุนไพรมันหอมจังเลยอยากนวดนะคะ แต่ก็ตอนแรกก็จะปลงใจนวดสมุนไพรนวดประคบแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่า อันนี้ก็คือนวดก็ใช้ไหล่ใช้ศอก ด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยชอบใช้ศอกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาชอบใช้ศอกแล้วมากดตรงกระดูกอะไรเงี้ยมันเจ็บอ่ะ แล้วก็เลยบอกว่า แต่ถ้าว่านวดน้ำมันน่ะมันจะใช้นิ้วรีด ก็เลยโอเคนวดน้ำมันค่ะ เปิดประสบการณ์นะคะ แล้วเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะว่า สบายนวดดีนะคะ อันนี้คือต้องรีบกลับโรงแรมแล้วนะคะ เลทมากแล้วเดี๋ยวไป บอกฟอนก่อนว่าโอเค มาถึงเลทนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บของลงมาเลย ยิ่งเก็บของไว้เสร็จแล้วมีแค่สตรอเบอรี่ที่อยู่ในตู้เย็น แล้วก็ กระเป๋าก็เคลียร์แล้ว คือเคลียร์ที่แปลว่าจับใส่กระเป๋าทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ก็ รีบเดิน ตึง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 เรียบร้อยค่ะ โอ้ ก็วิ่งมาถึงใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปเก็บสตรอเบอรี่ใส่กระเป๋าแล้วก็ลงมาได้เลยนะคะ ก็เที่ยง55ค่ะแบบเป๊ะมากแล้วก็มานั่งเล่นรออยู่ข้างหน้าว่าเราจะไปไหนดี ครึ่งชั่วโมงก็จะไปไหนวะซ่าน ก็เลยไปสนามบินเลยแล้วกันนะคะคิดได้ปุ๊บ ฟอนต์นะคะ ก็เรียกแล้วก็บอกว่าลืมเสื้อ เก็บดีแล้วเก็บดีแล้ว <laughs> ก็เลย กลับขึ้นไปเอาไม่ใช่เอาเขาก็เลยเอาลงมาให้สิ เขาเดียวชอบตัวเองจังไงเขาก็เลยเอาลงมาให้ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่อย่างตากแดดนะคะด้านสว่างสดใสใช่อยู่อย่างตากแดดค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเอารถไปขึ้น ว่าจะไปหาอะไรกินอยู่ที่สนามบินนะคะแล้วร้านที่มันใช้ เราเที่ยวด้วยกันได้อะตอนแรกคิดว่าเบอร์เกอร์คิงมันเข้าได้แต่รู้สึกเหมือนดูผิดสนามบินมั้งไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ที่เชียงใหม่ นั่นเองแต่ร้านข้าวซอยที่สนามบินนะคะ เข้าร่วมเราจะไปกินแล้วกัน ยังก็ยังไม่ได้กินข้าวซอยเลย กินข้าวซอยที่สนามบินนะคะที่อะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยคืนรถทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ ว้ามาถึงแล้วค่ะสนามบินเชียงใหม่ก็คืนรถง่ายมากเลยนะ <laughs> ว่าเราไม่ได้เช่ารถเองก็รู้ว่าจะคืนรถยังไงใช่ไหม ก็ ดีที่ว่าตอนก่อนออกไปอะค่ะตอนที่เรามาถึงสนามบินตอนแรกเลยเราก็ถาม เราเช่ารถกับเอวิสเนาะก็ถามที่ทูได้ว่าเราคืนรถยังไงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนมาเช่านะคะเพื่อนที่มาก่อนมาถึงก่อนมาเช่าเขาก็บอกว่า มาถึงสนามบินอะอย่าเพิ่งขับเข้า ขับถ้ามาจากทางเซ็นทรัลแอร์พอร์ตใช่ไหมอย่าเพิ่งเข้า สนามบินตรงทางเข้าขับเลยตรงทางออกแล้วก็จะมีทางเข้าสำหรับการ คืนรถเช่ารถอะค่ะ แล้วก็ขับเข้าไปใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่ามันมีซุ้มเยอะมากเลยอันไหนคือเอวิสนะ เราขับมาก็คือเจอเลยนะคะ เขาก็โบกมือเรียกเลยค่ะเราแบบไม่ต้องหายากหานานแล้วเอวิสก็คืออยู่ใกล้ๆกับทางเข้าของสนามบินข้อเดียวคือเราคือรถเสร็จแล้วไม่ต้องเดินไกล นะ ตอนนี้ก็เข้ามาในสนามบินใช่ไหมคะแต่ว่าเรายัง จะบอกว่าเช็คอินไม่ได้ก็ไม่เชิงเพราะเราเช็คอินมาแล้วนะคะแต่ว่า drop กระเป๋าไม่ได้เพราะว่า จะ drop ได้คือ2ชั่วโมงก่อน flight ออก แล้ว flight เราออก5 โมงเพราะฉะนั้นก็คือบ่าย 3แต่ตอนนี้บ่าย 2เราต้องไปหาที่นั่งเรียน ขี้เกียจห่อกระเป๋าไปด้วยก็เลยว่าเดี๋ยวกินข้าวซอยดีกว่า วันนั้นก็เรียนไปด้วย แล้วก็น่าใสจัง เป็นแสงดีๆก็หน้าใสอยู่นะเนี่ยเราแล้วก็ เรียนไปด้วย หม่ำๆไปด้วยแล้วกันนะคะ โอเค น่าจะร้านนี้นะ เพราะเรา นึกถึงร้านอื่นไม่ออกนะคะ ชิด ข้าวซอยเฮาส์ตรงทางออกที่1ไม่รู้มีสาขาอื่นไหม เดี๋ยว เราเข้า สั่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สั่งข้าวซอยไก่เป็นเซตอะ เซตนี้เลย เป็นข้าวซอยไก่ คู่กับน้ำมีให้เลือก3อันมีชานมเย็น น้ำเก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำลำไย สั่งคู่กับน้ำกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ มีถุงทองไส้กุ้ง3ชิ้น หรือปอเปี๊ยะไส้ผัก3ชิ้น ไม่รู้จะได้อะไร ให้คุกกี้ทำนายกัน ไม่ใช่สิ ให้ข้าวซอยทำนายกัน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเปิดซูมพร้อมเข้าเรียน ก่อน ข้าวซอยมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เร็วมากเลย ได้ครบแล้วนะคะ อย่างรวดเร็วเลย ข้าวซอยไก่ แล้วก็ได้เป็นปอเปี๊ยะค่ะ นั่นแหละอย่างที่เห็น anyway เรามาชิมปอเปี๊ยะก่อนนะคะ ร้อนๆ เรียนก็ต้องเรียนนะคะ เริ่มแล้ว เรียนก็ต้องเรียน อาหารก็ต้องกิน YouTube ก็ต้องถ่าย ได้เวลาชิม ข้าวซอยที่อยากกินนะ ไก่ คือตอนที่แกะไก่ออกมาจากกระดูกอะ คือมันนุ่มมากเธอ พอเรากินเสร็จแล้ว แล้วเราก็อิ่มมาก ไม่เหลือค่ะ ก็เรียนเสร็จแล้วด้วยค่ะ เราจะไป โหลดกระเป๋า แล้วก็ ไปผ่าน ตรวจสัมภาระเข้าไปนั่งรอที่เกตเลย ค่ะ จากนั้นก็ เคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายของทริปนี้คือ
คือรวมทั้งหมดอะรวม ค่ากินค่าอยู่ ห้องพัก3คืนเนาะอาหารขนมต่างๆนานาเนี่ยอยู่ที่ 5,500 บาทค่ะ ที่จริงมันก็ 3,500 นะเพราะที่พักอะ 2,000 แล้วกินอะ 3,500 แล้วก็มีซื้อของนิดๆหน่อยๆอีก 240เลข ไม่ใช่4ไม่ใช่240ต้องเป็น240บวกกับ200เป็น450เงินซื้อของเล่นๆได้อันได้แก่สตรอเบอรี่และเดรสนั่นเอง แล้วก็ หมดแล้วรวมค่าเช่ารถทุกอย่างหมดแล้ว อ๋อยังไม่รวมค่าเครื่องค่ะค่าเครื่องเนี่ยเจนซื้อตั๋ว บินรัวๆเป็นโปรของ Air Asia นะ ก็ ค่ะเราก็จ่ายเฉพาะ ภาษีสนามบินแล้วก็ ค่าธรรมเนียมในการจ่ายเงินอะค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตเราเขาเรียกแต่ว่าของเจนใช้เครดิตเงินคืนนะคะเพราะถูกคลิปถูกยกเลิกเยอะมากเลยได้เครดิตเยอะมาก ก็เลยเป็น150ขามา100ขาไปเนี่ยจากสนามบินเชียงใหม่เนี่ย50 บาทเป็น150แล้วก็โหลดกระเป๋าด้วย332เที่ยวเป็น660บวก150เป็น810 บาท แต่ใช้ เราเที่ยวด้วยกันค่ะเราจะได้เงินคืนมา 40% ซึ่งก็ต้องบินก่อนนะให้จบทริปอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปกรอกแบบฟอร์มค่ะรอเขาตรวจสอบนั่นนี่นู่นก็จะได้เงินคืนมา 40%
ก็มาอยู่ที่ gate แล้วค่ะ gate 6นะคะ ก็ รอเวลาค่ะ ตอนนี้บ่าย 3:45ใน boarding pass บอกว่าจะเรียกเครื่องตอน 4:05นะคะ มาดูกันว่าเครื่องออกจริงๆก็คือ 4:45ค่ะ ขึ้นเครื่องกันค่ะ แลนเรียบร้อยค่ะ ถึงสนามบิน ดอนเมืองแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Zanita in Chiangmai February 2022 นะคะ เพราะว่าปีนี้เผื่อได้มาอีกเนาะ มาถึงเร็วกว่ากำหนดค่ะฟ้ายังไม่มืดด้วย ดียังไง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วก็ กลับบ้านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากติดตาม Zanita ด้วยนะ ไปดูกันต่อไปนะคะว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
The end.